สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาวโบสายลุยนะคะ มื้อนี้เฮาสิพามาเบิ่งราวไฟสาวนุ่นนะคะ เสร็จแล้ว ยัง <laughs> อันนี้ใส่ลวดไหมพ่อ ใส่ลวดเหมือนข้างไหม อันนี้ไม่ใส่ลวดนะคะ ปล่อยโล่งโจ้ง ใส่ไฟไหม นี่ อันนี้ก็ทำไฟนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้านะคะ เรารอป้ายไฟนะคะ ป้ายไฟตรงนี้ สาวนุ่นดัมซิ่งนะคะ ก็รอคิวก่อนนะคะ พี่น้องค่ะ อันนี้ก็ขัดแล้วนะคะ ฝั่งนู้นยังขัดไม่เสร็จนะคะ นี่ช่างนกขัดแล้ว ขัดแล้วนะคะ อ้าว งามค่ะ งาม เดี๋ยวเลืออลังการ เออ เย็บ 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 ก็น่าจะเสร็จเดือนเมษานะ ช่างบอก ป้ายไฟมาตอนไหนเสร็จตอนนั้นเลยค่ะ ว่าซั่น ดูของเล่นใหม่ เสี่ยนกหาหม่องติดนะคะ ของเล่นใหม่ ติด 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 ก็ว่า เรามาดูเสี่ยนกติดไฟกันนะคะ ไฟพลังงานแสงอาทิตย์ แสงอาทิตย์นะ ไฟพลังงานแสงอาทิตย์นะพี่น้อง เพิ่นสิติดหม่องนี้ละ หม่องนี้มันมืดนะคะ สาดไปพุ้นเนาะ ติดตรงนี้สาดไปนู่น สาดขึ้นเทิงฟ้าพุ้น สาดขึ้นเทิงฟ้านะคะ เฮาสิจับ ถอย ถอยลูก มาพี่ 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 ย่างมาพี่มา สปอตไลท์นะคะ สปอตไลท์แบบใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะคะ ตอนนี้กำลังหาหม่องติดอยู่นะคะ ว่าสิติดหม่องใดดีนะคะ จม มีคนเว้าพื้น โอ้ย เจ็บหนังหัว ฮ้อน อย่ากินหลาย เอาไม้รีโมทไปให้พ่อ หนูไปวางไว้ตรงนู้น ที่เดิม ไปวางไว้ เอามา อย่าเล่น เปิดไฟบ่ได้ ได้สั่งด้วยเสียง สั่งด้วยเสียงนะ สิเปิดหรือบ่เปิด ราวไฟ เดี๋ยวเรายกไปไว้นู่นนะ ต่อหลอดก่อนนะ หลอดยังไม่ได้ต่อ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ก็ต้อง ต่อไปก็ใส่หลอดไว้นะคะ เดินสายใส่หลอด แล้วก็ก่อป้ายไฟนะคะ แม่ก่อไฟ ให้หนูอังด้วยเด้อแม่ เดี๋ยวหนูอังด้วย หนูมีแนวอังอยู่ อย่าเล่น ออกมาข้างนอก ห้วย อันนี้ก็อะไร รถไถนะคะ ยังไม่ได้ทำนะคะ เดี๋ยวฝนที่อุบลตกแล้วค่ะ ยังไม่เสร็จนะคะ กับ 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 จ๋า บาย มาติดไฟกับมาติดไฟตอนค่ำแล้วนะพี่น้องนะ มันสิมีบ่แสงอาทิตย์ <laughs> รอเขามาติดก่อนนะคะ ดูราวไฟนะคะ อย่างสวยนะคะ เดี๋ยวรอให้เสี่ยนกมาติดไฟก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง หาหม่องติดนะคะ มันจะซูมให้ดู เพราะว่าตรงนั้นมันไม่ได้ใส่ไฟนะคะ ไม่ได้ใส่ไฟนะ ตรงนั้นไม่ได้ใส่ไฟ ตรงนี้ก็ไม่ได้ใส่ไฟนะคะ เนี่ย ตรงนี้นะ คานตรงเนี้ยไม่ได้ใส่ไฟนะ แต่ใส่ตรงนู้นนะคะ ตรงนู้นใส่ไฟ เวลาเราทำงานตรงกับตรงนี้นะคะ ไฟมันก็จะไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ ตรงนั้นก็มีไฟนะคะ ก็อยากให้มันสว่างในฝั่งนี้นะคะ ก็เลย มันจำเป็นต้องซื้อนะคะ ก็เลยซื้อ เพื่อการทำงานที่ดี อีกอย่างเราไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะคะ เราใช้พลังงานแสงอาทิตย์เนาะ เอาลวดมัดไว้ ดูตัวดื้อ ดื้อดังดื้อ ดื้อนางดื้อ ไหนไหนเต้น หันหน้ามา หันมา แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด เอ้า แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด เสียงแอวมันลั่น หันหน้ามา หันหน้ามาแม่ แอวลั่นปัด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  เขี้ยวคัก เขี้ยวได้แม่มัน อย่าเฮ็ด ห่วย อย่าเฮ็ด มือ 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 แม่จะเอาไปดูพ่อติด ไปบนหลังคา ฟาง ห่วย ย้อนแสงนะ จ้า ไปไหน ถอย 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 แม่เก็บ โน่ ไปติดไว้เทิงหลังคาพุ้น ไม่ต้องขึ้น ไม่ต้องขึ้น ไป ไปเอาวัวเข้าคอก ไปเดิน ไปขึ้นรถ ไปขึ้นรถ ไปเอาวัวเข้าคอก นั่นแหละ จ้า ไปเอาวัวเข้าคอกนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ <laughs> ให้มาดูราวไฟแล้วก็มาดูเสี่ยนกทำงานเฉยๆ นะคะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องสาวโบสายลุยด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ